ค่ะป้าค่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะป้าค่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางความฝันกับป้าค่ำเนาะท่านผู้ชมเนาะงวดผ่านมากะตัวเลขของป้าค่ำกะเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะก็หวังว่า เอฟ ซี ทางบ้านสิโชคสิหมานนำคุณป้าอยู่เนาะกะมารอบนี้ก็มาหาคุณป้าคือเก่าค่ะท่านผู้ชมมาถามไถ่ตัวเลขแนวทางความฝันอีกคือเก่าค่ะได้ยินว่าคุณป้านี่เพิ่นฝันแล้วค่ะ ได้โตเด็ดโตดีมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะเรื่องราวความฝันของป้าค่ำนี่เพิ่นสิมาเว้าให้เราฟังจั่งใดก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเรือนเพิ่นแล้วค่ะท่านผู้ชมเป็นจั่งใดคุณป้ารอบนี้ฝันว่าจั่งใดน้อค่ะ
ฝันว่ามาแต่หน้านั่นมาแต่หน้าไปหน้านั่นคนเพิ่นสิเอาถมดินไปถมทีให้ก็เรียกว่าบ่ให้ถมดอกพอดีอันเพิ่นว่าบ่บ่ให้ถมจังไดถมพอแห้งแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ลูกมาบอกว่าลุงเพียนลุงเพียนแม่ลุงเพียนไปถมหน้าเฮาเด้อก็เลยว่าแม่ว่าบ่แม่บ่มีเงินไปถมให้เฮ็ดหยังแม่บ่มีเงินถมให้เฮ็ดหยังบาดนี้ลุงเพียนมาหอดเฮือนลุงเพียนว่าถมลุงก็บ่เอาเงินนำพ่อบาทดอกว่าซั่น แต่ว่ามือโตนั่นกำเอาเขามาให้ลุงกำเอาเขามาให้ลุงใส่กระเป๋านี่ลุงจะเอาไว้เทศเขาปลูกเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยกำเอาเขาให้เพิ่นเต็มกระเป๋าลุงบ่เอาหยังดอกเอาแต่เขาเพิ่นว่า
เอาแต่ข้าวแถมยังสั่งให้เอามือกำให้
กำกำใส่ให้เต็มกระเป๋ากระเป๋าเฮาหูจิบนะ
ค่ะ
ปกติต้องให้เอาถ้วยตักหรือเอาหยังตัก
เพิ่นให้กำใส่เพราะว่าเขามันอยู่หน้าเขาอยู่หน้าเพิ่นหูใส่เลย
ค่ะ เนาะ
เพิ่นว่า
เพิ่นให้เอามือกำ
บาดนี้เพิ่นเพิ่นบ่เอาเงินนำเพิ่นว่าสิเอาแต่เขาไว้เฮ็ดข้าวปลูกเฮ็ดเขาเฮ็ดแนวเพิ่นว่า
เขาแนวเนาะเอาไปวานแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวพอพันธุ์มันตัวมัน
เพาะพันธุ์ต่อ
มันก็สิโศกสิมานตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นชื่อน้าเพียรนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ก็สิเกิดอีก
มีคนโน่นนี่แหละโน่นเกษตรสมหวังอายุคนเจ็ดสิบปี
อืมเพิ่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะพี่
ใช่ละลุงเพียนเนาะ
โอ้เป็น
ลุงพอกุดน่ะ
ค่ะค่ะ
ผู้ชาย
ค่ะ เพิ่นให้เพิ่นบ่ให้เอาหยังตักเพิ่นให้เอามือก
ค่ะ
บ่ให้เอามือกำใส่ให้ลุงนี่ลุงบ่เอาเงินลุงก็บ่เอาน้ำไปถมดินให้ลุงก็บ่เอาเงินน้ำ
โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่นว่า
ำบ้านนี้อันตอนเพิ่นไปส้นส้นให้จังซี่บ้านประคำย่านนี่เนาะย่านเสียเงินเนาะ
ย่านเสียงบ่
เพราะว่ามันเบิดหลายเด้
เออ อันเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาน้ำก็เลยว่าบอกว่าบ่ให้อันนี้ว่าท่านมีเงินว่าท่านได้เฮ็ดหยังว่าท่านได้ขายของขายหยังบ่มีเงินให้
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเงินให้ลุงก็บ่เอาเงินดอก เอาเขาวนี่ให้ลุงลุงสิไปเขาปลูกเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ ตอนป่าออกไปนั่นเพิ่น
ลุงมาบอกกับเพื่อนเด็กน้อยผู้หญิงมาบอกลุงเพียนไปอันเอาดินไปถมที่เฮาเด้อเพิ่นว่าแม่บ่มีเงินให้เพิ่นใดบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันมีเงินให้เพิ่นลุงเพิ่นก็มาฮอดเฮือนเพิ่นก็เลยบอกว่า เอาลุงบ่เอาเงินนำดอกลุงถมให้ซื่อๆลุงแต่ว่าลุงสิเอากระปุกเอาข้าวนำเพิ่นว่ากำใส่มือกำใส่กระเป๋าให้ลุงที่ล่ะเพิ่นว่าก็
ค่ะ
เพิ่นก็รูดชีพออกมาก็เลยกำใส่กระเป๋าให้เพิ่น
เพิ่นถมที่นี่ถมที่ที่นา
ผมทีอยู่หน้า แต่ในหันมันมีบางบทไหนมันเคยมีบาง
แล้ว
อื
มันมีบางบทบอกเลขคิ้วคิ้วไหน
ม
อ๋อแถวๆนั้นบ่ป้า
แม่น
บังบด
อ๋อ
ผีบังบดแม่นบ่คุณแม่โอ้
ไว้ ผีบางบท
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็นำมาฮอดเรือน
ลุงเพียนหน้ามาหอนเฮือนกับเด็กหน่อยเด็กหน่อยว่าอัน
มาบอกว่าบ่เอาเงิน
มันก็ยืนอยู่รอแขนรอเฮือนในเฮือนมันว่า ลุงเพียนไปอันถมทีเฮา บอกว่าบ่ให้ถมบ่ให้ถมโอ้ยถมก็บ่เป็นหยังหรอกนางเพิ่นว่าลุงบ่เอาเงินนำดอกลุงสิเอาแต่เขา
เด็กน้อยนี่เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
เด็กหน่อยผู้หญิง
ลูกหลานบ่ป้าคำ
ลูกเจ้าของร้านเจ้าของนี่ล่ะ
อ๋อ เป็นลูกหลานเจ้าของ เด็กน้อยผู้หญิง เพราะว่า เพิ่นก็อยู่นี่หรือเพิ่นมานำลุงเพียร
เพิ่น เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่หน้านั่นแหละเพิ่นมานำลุงเพียนก็ยังว่าลูกเจ้าของ
อืม
พี่น้องเจ้าของ
ค่ะ ลูกหลานเจ้าของเนาะ
เป็นผู้หญิง
เพิ่นก็มานำลุงเพียรแล้วก็มาบอกป้าคำว่าลุงเพียรนี่ไปถมที่ให้
แม่น
บัดนี้ ป้าคำก็ย้านว่าเพิ่นสิเอาเงิน
เออว่าบ่มีเงินให้ท่านมีเงินให้เพิ่น
ค่ะ ลุงเพียรเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่เอาเงิน แต่ว่าเพิ่นมาฮอดเรือนนี่เพิ่นมาขอข้าวปลูก
เออเพิ่นว่ากำเขานั่นเพิ่นบ่ให้ตักได้เพิ่นให้กำให้กำใส่ให้
ไปเพาะพันธุ์ ค่ะ
อืม
ก็เลยว่า ไปเสี่ยงเลขเมื่อคืนนี้นอนเสี่ยงเลขเอาเลขไปเสี่ยง
เอาตัวใดไปเสี่ยงคุณป้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า ไปเสี่ยงแล้วก็ฝันตัวนี้เลย
แม่น
อืม
ห้าเจ็ดห้านี่คุณป้านี่มาแต่ไส
ย่างไปเห็นแหละล่ะ ย่างไปเห็น ย่างไปเห็นมันหลอด หลอดตารางแข่มา
เลขหลอดตารางแค่
แม่นเลขสามตัวห้าเจ็ดห้า
อ๋อ
โอ้ยแปลกคักแปลกแน่
คุณคุณป้านี่สิแนมลัดตารางแค่บ่ค่ะ
แนมละตารางแข่มองเล็กหน่อยยืนนะมันก็เลยหลอดมาเลย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าป่านี่ว่าหน้าเรามีบางบทบางบทแต่พอแต่แม่น
แม่น
เก่งเลย
เก่ง
ค่ะค่ะ
เอา
บ่มีไผทอเลยบางบทนี่
ค่ะ
อืม
คุยกับคนก็ได้เนาะป่ะ
คุยกับคนก็ได้
โอ้ โอ้
เพิ่นเป็นผู้หญิงเด้เนาะค่ะ
บางบทนี่
เป็นผู้หญิง
เนาะ
เว้ามาขนคิงลุก
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมีผู้หญิงผู้ชายอยู่หั่น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สมัยแตะกี้นี่บางบทอยากจำหูกสามารถมายืมหูกยืมหยังน้ำคนนี่ไป้ได้แล้ว
โอ
แม่น
มาส่ง
โอ
เป็นคนสัตว์
แล้วเอาฟืมเอาฟืมยืมฟืมก็ได้
้ ค่ะ
แล้วเพิ่นก็มา
ค่ะ
ยืมฟืมก็ได้
ส่ง
โอ๊ย เว้า
เออ
เป็น
มาขนคิงลุก
เป็น
ยืมเข็มขัดไปใส่ก็ได้
ผี
อื
เป็นเป็นผีคือตรงเนาะ
ม
ค่ะ
ยืมกับส่งคืน
ยืมก็ส่งหอดหอดเวลาก็มาส่งคือคือแล้วก็มาส่ง
เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่าบังบดบ่ป้าบ่
บางบท
อ๋อ
ผีบังบด
ค่ะ
ค่ะผีบังบด
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี้
เนาะ
ลอยมาเลย
ได้ใน ได้ในคืนฝันหรือก่อน
ในในคืนฝัน
อ๋อ
โอ
ลอย้ไต่มาผ่านไต่แคมาเลย
ลอยผ่านไต่แขมามองเล็กหน่อยยืนกับลุงเพียนยืนล่ะ
เลี้ยงมาเทละตัวเลยบ่ปะ
ก็เลยว่าเลี้ยงมาเลี้ยงมาสามโตวเลย
ห้าเจ็ดห้า
ค่ะค่ะ
ห้าเจ็ดห้า
โตแดงบ่คุณป้า
โตแดง
โอ้
แดง
ย ค่ะท่านผู้ชม หรือว่าอาจจะเป็นผีบังบดมาบอกบ่คุณป้า
เพราะว่ามันแลนแลนมาเลาะเลาะบักอีนิดหน่อยนั่นล่ะกับพ่อใหญ่เพียน
มาพร้อมกัน
ผู้น้อยๆนั้นยังมีชีวิตบ่คุณยาย
มาพร้อมกัน
คุณป้า ผู้น้อยน้อยน่ะเด็กน้อยนั่นมียังมีชีวิตอยู่บ่
เด็กน้อยก็อยู่หันลาเด็กน้อยน่ะก็อยู่หันลามีชีวิตอยู่
อืม
อาจจะเขาเป็นลูกของบางบดก็ได้นะเพราะว่ามันอยู่ในที่นั่นล่ะจังว่าไปให้เขาให้น้ำคู่มือให้ขนมให้ของหวานให้คู่มือไป
โอ
เพิ่นอาศัยอยู่หั้น
หน้าน่ะ
ค่ะค่ะ
บ่ได้ไปหยังไปให้ของไปให้สิ่งของ
โอ้
ค่ะ
เว้าง่ายๆคือป้าคำนี่ไปไร่ไปนาก็มักสิเอาข้าวเอาน้ำไปเลี้ยงเพิ่นเป็นประจำ
ให้กินกินเวลาเจ้าของสิกินก็ให้เพิ่นกินก่อน
โอ
เพ้ราะว่าเพิ่นอยู่ในหันอยู่เคียมเถียงนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมคุณป้าก็อยู่กับเพิ่นเนาะที่ไร่ที่นาก็เพิ่นรักสมรักษาให้
อยู่กับเพิ่น อ่า
นับถือเพิ่น
เว้าง่ายๆตัวเลขลอยมานี่ เนาะอาจจะเป็นผีบังบดให้โชคเพิ่น
อ่า
ค่ะเพราะว่าเพิ่นได้กินได้ยานำคุณ
เนาะ
แบบ
ให้กิน
ป้าเนาะ
ว่าบ่ละบ่ทันได้แปลจากความฝันที่กำเขาวกำน้ำเนาะ
คู่มือ
ค่ะ
เป็นตัวเลขลอยมาเลย
จ๊ะๆเลย
บ้านนี้ถ้าป้าสิมาแปลว่าเอาเขาวให้ลุงนี่สิแปลบ่แปลว่าจังได
เขานี่บอก
ค่ะ
เขาเก้า
เขาเก่าค่ะ
มือก็ห้าเก้าห้า
กำกำใส่มือก็หาบ่ป่ะ
กำ
แต่ว่ากรรมกรรม
ค่ะ
กำ
กำก็
นี่เป็นศูนย์อยู่เดะ
กำได้ป่ะ
ศูนย์
กำ
เพราะว่าเรากำนี่กำแล้วมันก็คือศูนย์
กำใส่กำมือ ค่ะ
มือก็ห้าค่ะป้าตีตัวเลขป้าสิตีเป็นตัวใดสิเอา
เก้าศูนย์ห้าแล้ว
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
เก้าศูนย์ห้า
เป็นตัวเลขที่
จบ
ประคำมักนำบ่เด็กเลยที่แปล
คุณป้าตีเนาะ
มาก
เอา
แต่ว่าจะเอาลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าจะเอาลอตเตอรี่ใส่ไว้กับเจ็ด ห้าเจ็ด
แต่ว่า
ค่ะ
ห้าเจ็ดห้า
แต่ว่าหักบ่ทอตัวลอยมาเลยเนาะเห็นจะเฮียง
ค่ะ
ตัวนี้จะเอาเด็กอันนี้สามตัวไว้อยู่นี่สามตัว
ค่ะค่ะ
เก้า
หลัง
ศูนย์ห้า
ตัวนั้นอาจมันจะเป็นสามตัวหน้าก็ได้นั่นเคยมานอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อันป้านี่ยกออกจากกระสอบเหรอคะ
ก็เอาอยู่ในหันล่ะเพราะว่ามันมีอยู่ในหน้าน่ะนะเขาอยู่ในหน้ากำให้เพิ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของเอามาไว้เฮือน
ค่ะความฝันของป้า
กำให้เพิ่นบ่ได้กำให้หลาย กำให้เต็ม เต็มเงินกระเป๋าเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็หูดจีบไว้
ค่ะ ค่ะความฝันของคุณป้า
เอาเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าสิเอาเท่านี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ความฝันของคุณป้านี้มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆนำกัน
ค่ะ ค่ะขอขอบ
สาธุ
มันหมาน
คุณ
สาธุ
คือเก่านั่นล่ะ
ป้าหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาให้แนวทางความฝันให้
คุณพ่อ
อ่า
แนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ะ
ะ
ป้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของประคำเนาะค่ะเนาะห้าเจ็ดห้าค่ะเก้าศูนย์ห้า ห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่สามเก้าค่ะอายุลุงเพียรเจ็ดสิบปีค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ